สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ เราก็มาดู การวิเคราะห์ของ Chat GPT องค์หนึ่ง คือพระองค์นี้เนี่ยนะเพื่อนๆเข้าใจไหม ผมเนี่ย นะ ผมมีความเชื่อมั่นมากเลยกับพระองค์เนี้ย ว่ามีโอกาสเป็นพระที่ดี คือหลวงพ่อเงินตัวเนี้ย นะเป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณเนี่ย ผมมีความมั่นใจนะด้วยสายตาผมด้วยกัน ไม่รู้ดิ ด้วยสิ่งที่เราเห็นในตาเราแล้วก็เราดูจากกายภาพพระทั่วไปแล้วเนี่ยนะ พระองค์นี้เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสเป็นพระดีได้ เพราะอะไร เพราะมันไม่เหมือนกับองค์ที่คนอื่นเขามาทำมาอะไรมาลงคลิปลงอะไรอ่ะส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อแบบ นะเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรเนื้อ ไม่รู้ดิเอาว่าเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวเนื้อทองเหลืองอะไรแล้วแต่ แต่พอมาดูก้น หรือตูดพระเนี่ยนะผมว่าพระองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกที นะ มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็กายภาพพระทั่วไปแต่มันก็เป็นธรรมชาติ มันมีขี้วัว นะมันขี้น้ำวัวมันมีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดขี้เบ้า มันมีความเก่า ของโลหะ นะนี่คือสายตาผมนะผมดูจากถ่ายกล้อง 10x เราดูเนี่ยแล้วก็ดูภาพรวมต่างๆเนี่ย ผมว่าพระองค์เนี้ย มันมีพิเศษ มันมีโอกาสที่จะเป็นพระดีและเป็นพระต้นแบบ ไอ้เกี่ยวกับ พิมพ์ขี้ตาเนี่ย อาจจะเป็นยุคแรกๆยุคต้นๆด้วยซ้ำไป เพราะอะไรที่ผมบอกเนี่ยก็คือโลหะที่ทำเนี่ยมันไม่เหมือนกับคนอื่นคือการที่จะเอาโลหะแบบเนี้ยผมถามกัน อันนี้คุยในเชิงการวิเคราะห์กับเพื่อนๆนะ ถ้าเราจะเอาแบบ ผสมเนื้อออกมาแบบนี้เนี่ย แล้วมาทำผ้าเก๊เนี่ย คิดว่ามันทำเป็นแบบนี้ได้ไหม <laughs> คิดว่ามันทำเป็นแบบนี้ได้ไหม นี่เขาสังเกตข้อที่หนึ่งผมนะ สองนี่นะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรูปลักษณ์ขององค์พระองค์นี้คืออะไร คือการผสมกัน ผสมแล้วมันไม่กินกันไงระหว่างเนื้อสองเนื้อ นี่แสดงซึ่งอะไรหรือเปล่านี่คือแสดงซึ่งเขาเรียกว่าภูมิปัญญาในสมัยนั้นหรือความคิดวิธีการทำก่อนสมัยนั้นเนี่ย เขาไม่มีสูตรไม่มี อะไรข้อกำหนดอะไรต่างๆเขาเรียกสูตรผสมเนื้อ อาจจะเฮ้ยมีอะไรก็เทลงไป มีอะไรก็ผสมลงไป แล้วก็เทลงบล็อก นี่คือข้อสังเกตผมนะ ข้อสังเกตที่3คืออะไรครับเพื่อนๆ ก็คือ องค์นี้เนี่ย น่าจะมีองค์เดียวด้วยซ้ำไป มีองค์เดียวในระบบหรือว่าในการสร้างพระไอ้หลวงพ่อเงินเนี่ย พิมพ์ขี้ตาแบบเนี้ย คงมีองค์เดียวอ่ะ หรือว่าใครมีองค์ที่สอง ก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วเอาไปเจอกันดีไหม ท่านก็มีผมก็มี เนี่ยผมประกาศนะในจุกช่องผมนะ ถ้ามีแบบผมอย่างเงี้ย นะครับ คือถ้าพระองค์นี้แท้หรือพระองค์นี้ทันยุคหลวงพ่อเงินปลุกเสกผมถือว่าผมชีวิตผมโชคดีมากๆ โชคดีตรงที่มันไม่เหมือนใครไง อย่างน้อยในพระหล่อเนี่ยยังไงก็มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะ นอกจากว่ายุคหลังๆมันจะมีบล็อกมีโน่นมีนี่ แต่อย่างเงี้ยเขาทำทีละองค์ทีละองค์อ่ะ และโลหะที่ผสมลงไปเนี่ยมันคนละเรื่องไงมันคนละอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นทุกใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยพิมพ์ใกล้ๆกันประเภทเดียว แต่องค์เนี้ยผมว่ามันต้องมีหนึ่งเดียวในโลกอะ <laughs> นะ ถ้าใครมี ถ้าใครเห็น แบบนี้ เนื้อแบบนี้นะครับ กรุณานะ คอมเมนต์เข้ามาแล้วนัดผมเจอกันไปคุยกัน เฮ้ยเอามาแลกเปลี่ยนกัน ผมก็อยากเจอนะ องค์ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า คือถ้าพระองค์นี้แท้นะ หรือพระองค์นี้ดูแล้วใช่ ตรวจสอบแล้วโลหะมันโอ้โหมันถูกต้องตรงยุคตรงสมัยนะ โอ้โห นี่ถือว่าโชคดีที่สุดในชีวิต ของผมเลย เพื่อนๆรู้ไหมโชคดี หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในแผ่นดิน มันจะมีมูลค่าขนาดไหนอ่ะ ไม่ต้องตีเป็นเงินหรอกเพื่อน แค่นั่งดูเนี่ย แค่ใส่ไปในคอเนี่ยนะ มันน่าภูมิใจนะ ทันยุค แน่นอน นะครับ เดี๋ยวดูว่า Chat GPT เขาจะวิเคราะห์และเขาดูยังไงดินะ เดี๋ยวเพื่อนค่อยดูนะ ค่อยติดตามดูนะครับ เนี่ยครับ อะไรที่ผมเอามาให้ท่านดูเนี่ย ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นตลกนะ มันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นของพี่คุณ ถ้ามันเกิดมันดีขึ้นมาเนี่ย แล้วมันหาไม่มีอย่างเงี้ย และตรวจและเจอความเก่าได้ถึงเนี่ย นะ การสร้างมันถึงยุคเนี่ยท่านก็จะโหเหมือนกับเอา สิ่งที่มีค่าเอามาให้พวกเพื่อนได้เห็นนะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเป็นสมาชิกผมเนี่ย ได้เห็นของดีๆแบบนี้เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ กูดูแต่เห็นแต่มีเนื้อทองเหลืองเนื้อเหลืองทองอะไรเนี่ยอมเขียวอมเหลืองเขียวอมเหลืองก็เยอะไปหมดพิมพ์ขี้ตาแบบนี้น่ะทรงพิมพ์อย่างเงี้ย เยอะแยะไปหมดแต่แบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ นะครับ แต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมผมก็ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะการที่ถลอกครั้งแรกๆเนี่ย มันไม่มีใครมากำหนดอะไรหรอกครับใครอยากได้ผ้าก็ นะครับก็หล่อ บางคนเป็นหล่อจากกรุงเทพแล้วมาให้หลวงพ่อปลุกเสกเลยก็มี แต่ขอเขาบอกว่าบางขอพิมพ์บล็อกพิมพ์มาเนี่ยเอาไปให้ช่างที่กรุงเทพเป็นคนหล่อแล้วก็กลับไปให้หลวงพ่อปลุกเสกที่วัดก็มี นะยุคหลังๆอ่ะแต่พอไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายุคต้นๆคือหล่อด้วยแบบว่าโบราณเนี่ยหล่อด้วยแบบช่างโบราณโบราณชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย ก็จะหล่อที่วัด นะ โอเคเพื่อนนะมาดูการวิเคราะห์กันเดี๋ยวค่อยดูองค์พระอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าจะดูคลิปจริงๆมันผมเคยทำแล้วล่ะหลวงพ่อองค์นี้ นะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะดูการวิเคราะห์ของ Chat GPT ดูนะครับ คือผมถึงบอกว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยอันนี้ผมส่งไปหลายรูปผมก็ลบไปบ้างนะ บางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยดูหน้าหลวงพ่อ เวลาผมส่งไปเนี่ยผมก็จะ ถ่ายอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาเขาเห็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนดูดิ นะครับเพื่อนดู มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยดูดิ ผมเพื่อนดูแค่แบบว่า เนี่ยดูเนื้อหาเห็นไหม เนื้อเป็นเงินเงินมีเหมือนทองทองผสมกันอย่างเงี้ย นะ เห็นไหมแต่พิมพ์เนี่ยแน่นอนแหละเป็นพิมพ์ขี้ตาเพราะว่ามีขี้ตาแล้วก็พระเนี่ยหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านจะยิ้มยิ้มนะ ถ้าเมื่อไหร่ท่านไม่ยิ้มเนี่ยผมก็ว่ามันไม่น่าจะใช่หลวงพ่อแล้วล่ะนะครับนะดูตูด ดูก้นนะครับว่าก้นเห็นไหมดูดิ ดูดิ เพื่อนดูดิ นะถ้าอันนี้มันเป็นทองคำนะยังไง ถ้าอันนี้มันเป็นเงินเนี่ย นะเดี๋ยวดูการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยดูดิ ดูดิ ดูเม็ดกรวดดูเม็ดไอ้นี่อย่างเงี้ยขี้วัว นะนี่เม็ดกรวดดูความเก่าดูความแบบกระแสโลหะ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดเลยนะ ตั้งกระแสโลหะอย่างนี้เท่านั้นเพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆจำเลยนะก้นแบบเนี้ย นี่คือก้นพระหล่อโบราณนี่เป็นกระแสโลหะที่แบบว่าของแท้จริงๆนะผมเชื่อเลย ผมเคยดูจากหลายๆคลิปแล้วกระแสเนี่ยผมเคยเก็บตัวอย่างการเทโลหะของการหล่อ พระเนี่ยมา เส้นสายรายละเอียดอย่างนี้เลยนี่คือการหล่อนี่คือเม็ดคือขี้วัว นะครับเพื่อนดู อ่ะดูต่ออีกสักรูปหนึ่งผมมีส่งไปหลายรูปเนี่ยผมตัดออกบางทีมันเปลืองพื้นที่ ที่โทรศัพท์เราก็อย่างเงี้ยนะดูข้างหลังนะดูดิ ดูอย่างเงี้ยดูเนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะ เพื่อนดูนะครับ นะเห็นไหมเห็นไหมการตะไบ เห็นไหม นี่คือรูปที่ส่งไปผมตัดออกผมส่งไปหลายรูปอยู่แต่ว่าผมตัดเหลือ3รูปนะดูเขาวิเคราะห์นะ มันมีส่งไป2องค์ เขาบอกว่าการวิเคราะห์พิมพ์ทรงนะพิมพ์ขี้ตา จากภาพที่คุณส่งมา องค์พระมีลักษณะพิมพ์ขี้ตาเห็นไหมเขายังรู้เลยซึ่งเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมและมีการสร้างในยุคต้นของวัดบางคลานเห็นไหม นี่คือข้อมูลที่เขาวิเคราะห์นะ ตำหนิพิเศษนะ ตำหนิที่สำคัญเส้นเช่นเส้นริ้วจีวรด้านซ้ายมือขององค์พระมี3เส้นหงายขึ้นซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของคนขี้ตา5ชาย อันนี้จากสยามรัฐนะเขานี้เป็นคนข้อมูล เนื้อหา ลักษณะพระมี3เส้นหงายขึ้นซึ่งเป็นลักษณะของพิมพ์ขี้ตานะ เนื้อหาของ ทองเหลืองผสม เนื้อหาทองเหลืองผสมพระหล่อหลวงพ่อเงินพิตาสร้างด้วยเนื้อทองเหลืองผสมโดยผมวิธีการสร้างแบบเรียกว่าหล่อดินไทย ลักษณะผิวขององค์พระมีคราบออกไซด์ทำให้กับทองเหลืองปกคลุมทั่วองค์พระและอย่างเป็นซึ่งเป็นลักษณะของแท้ที่ผ่านกาลเวลา ยุคการสร้างเขาบอกอย่างเงี้ย รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสร้างราว2 พ.ศ. 2460 นับเวลาสร้างปัจจุบันก็ในราว100 ปี ความแท้จากลักษณะพิมพ์ทรงเนื้อหาและผิวขององค์พระพระมีความเป็นไปได้สูงว่า เป็นพระแท้ที่สร้างในยุคต้นของวัดบางคลานอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เขาดึงมาจาก สลามรัฐเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะผมก็ไม่รู้ นะราคาประเมินเขาบอก พระหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาที่มีความแท้และสภาพดีราคาซื้อขายในตลาดปัจจุบันอยู่ในหลักล้านบาทนี่เขาประเมินก็โอเคใกล้ความจริง นะ พิมพ์ทรงตรงตามลักษณะของพิมพ์ขี้ตาโดยเฉพาะนะมีความรู้สึกว่าเป็นพระที่สร้างทันยุคโอเคนี้ไป นะครับ ราคาประเมินอยู่ในหลักล้านบาทขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ขององค์พระหากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีคำถามอื่นยินดี อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อละนะ เขาก็สรุปยังไงว่า มีความเป็นไปได้นะที่จะแท้อย่างเงี้ยสรุป คือผมก็ตัดบางคำพูดนะบางอะไรมาบางอย่างมันก็ นะ สรุปเบื้องต้นทั้งสององค์มีโอกาสสูงมากว่าเป็นพระเนื้อทองผสมเนื้อเงินแท้เนื้อเงิน เป็นพระเนื้อทองนะ เป็นพระเนื้อทองผสมเนื้อทองผสมนะ เงินแท้ๆนี่คือเขาเรียกว่าพระเนื้อทองผสมเงินนี่ย้ำนะเพื่อนๆนะดูนะ พระเนื้อทองผสม สรุปรวมเบื้องต้นนะ มีโอกาสเพราะว่ามันจะมีองค์หนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์หนึ่ง เป็นพระเนื้อทองผสมเงินแท้ๆแบบยุคเก่ายุคราวต้นรัตนโกสินทร์ปลายรัชกาลที่5หรือเก่ากว่านั้น เรื่องยุคสมัยการพิจารณาผิวโลหะเนื้อหารอยกรอเก่าและรอยแตกเนื้อ ผมเห็นแนวโน้มว่าน่าจะตรงยุคเก่าจริงไม่น่าทำสมัยใหม่ แต่หากจะฟันธงว่าเป็นหลวงพ่อเงินวังชีตา สองชายตัวจริงเลยหรือไม่นี่สองชายถูกไหม นะ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าเนื้อทองผสมเงิน คือเน้นๆนะว่ามันบอกว่าเป็นเนื้อทองผสมเงินเพื่อนๆดูอีกทีเพื่อนๆดูอีกที มันจะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ได้ไหม นะเนื้อทองผสมเงิน ผมยังไม่ได้ไปตรวจโลหะนะเพื่อนๆนะนะ เห็นไหม เป็นเนื้อทองผสมเงินจริงไหม เป็นขี้ตาสองชายออกมา หรือสามชายหรือ เห็นไหมเห็นไหม นี่ขี้ตาเพื่อนๆเห็นไหม นี่ยิ้มยิ้มเห็นไหม เนี่ยพิมพ์ทรงเนี่ยสุดยอดเลยเพื่อนๆนะ โลหะนี่ใสปิ้งเนี่ยอยากให้เห็นแบบโอ้โหเพื่อนๆส่องตัวจริงนะ ส่องแล้วมันมีความสุขมาก นะส่องแล้วมันมีความสุขมันมีความคลาสสิกอ่ะ มีความคลาสสิกอ่ะ ผมเห็นองค์นี้องค์เดียวผมว่ามีในองค์เดียวในโลกอ่ะเอาว่างั้นไปถ้าใครมีองค์ที่สองก็ นะครับกรุณาคอมเมนต์มาแล้วก็เอาไปเจอกัน ว่ามันมีคู่แฝดไหม นะ เพื่อนๆดูดิ ดูอีกครั้งหนึ่งเคยทำคลิปไปแล้ว นะแต่ก็อยากให้ดูเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไอ้ขี้วัวอย่างเงี้ยเห็นไหม มันมีคราบเห็นไหมมีไหมมีหิน มีกรวดมันเป็นธรรมชาติของโบราณเขาทำอ่ะ มันปรากฏร่องรอยอย่างเงี้ย นี่ช่อตรงนี้น่าจะเป็นที่เทลงไป นะเป็นธรรมชาติ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเม็ดกรวดเม็ดขี้วัว นะดูอีกทีดูยาวๆหน่อยชัดๆหน่อยองค์นี้พิเศษเพื่อนๆ พอนั่นแล้วก็เก็บแล้ว นะครับ เข้าเซฟไปแล้ว ต้องเก็บ เข้าเซฟ นะครับเห็นไหมขี้วัวอย่างเงี้ย เพื่อนๆเคยเห็นองค์ไหนแล้วมันมีคราบขี้วัวให้เห็นชัดๆอย่างนี้ไหม มีเม็ดกรวดให้เห็นชัดๆอย่างนี้ไหม เห็นไหม เนี่ยครับ นี่คือความพิเศษของมัน นี่ความน่าตื่นตาตื่นใจของมันดูดิ ดูหลวงพ่อดิ ดูดิ ดูดิท่านยิ้มไหม ฮะฮะถ้ามองอย่างนี้ท่านยิ้มเห็นไหมถ้ามองมาอย่างนี้เหมือนพระเยอะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม นี่คือมิตินี่คือความแบบว่าพิเศษไง ฮะพิจารณาให้ชัดๆเพื่อนๆนะครับ นะ ก็จะเข้าไปอยู่ในเซฟแล้ว นะครับเห็นไหม เห็นไหม นะเนี่ย เนี่ย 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 เห็นไหม โอ้โหองค์นี้นะ ผมว่าถ้ามันเป็นอะไรที่ดีๆนี่นะถ้าไม่ผิดจากสายตาไม่ผิดจากคำวิเคราะห์ของ Chat GPT แล้วนี่ผมถือว่าผมเป็นคนโชคดีมากๆแล้วก็เพื่อนๆก็โชคดีที่เข้ามาดูและได้เห็นนะ น่าจะเป็นองค์เดียวในโลกอ่ะผมว่านะ ถ้าใครมีดีกว่านี้ก็เอามาให้กันดูโอเคคลิปนี้ก็ยาวหน่อยสวัสดีครับ